สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้พี่น้อง เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรไม้หายากและไม้มงคล พี่น้องครับมื้อนี้ที่พา พี่น้อง มาเบิงพืชสมุนไพรอีกต้นหนึ่งพี่น้อง ซึ่ง เดี๋ยวนี้ก็เริ่มที่สิหมดไปแล้วล่ะพี่น้อง เริ่มสูญพันธุ์เพราะว่า บ่มีการอนุรักษ์บ่มีการนำไปขยายพันธุ์ต่อ นะครับ เพิ่นเอิ้นว่า สมุนไพรถั่วแระพะนะพี่น้อง สมุนไพรถั่วแระนี่ เป็นพืชที่มีชื่อเอิ้นตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อพี่น้องเช่นถั่วแรด มะแฮะ มะแฮะต้น ถั่วแระต้น นะครับ ถั่วแฮ ถั่วแระผี พระหนอเส พระหนอเสพะนะพี่น้อง มะแฮะ เป็นภาษาไทยลือก็เอิ้นมะแฮะคือกันนะครับและก็มีชื่ออื่นๆอีกหลายชื่อพี่น้องตามท้องถิ่นที่เพิ่นมี นะครับ ลักษณะพี่น้องก็คือ เป็นไม้พุ่ม หรือไม้ยืนต้นขนาดย่อม อายุฤดูเดียว นะครับหรือ หลายฤดู บาง หมายถึงว่าบางต้นก็เกิดปีเดียวแล้วก็ตาย บางต้นถ้าเป็นต้นใหญ่ก็2 ปี 3 ปีพี่น้อง ลำต้นมีลักษณะตั้งตรงนะครับสูงประมาณ 3.5 เมตรนั่นสิแผ่กิ่งก้านสาขา ด้านข้างเป็นคู่ ผิวของลำต้นเกลี้ยงนะครับมีสีเขียวหม่น ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด พบขึ้นได้ตามที่โล่งแจ้งชายป่าและป่าเบญจพรรณ เกิดอยู่ทั่วไปพี่น้องถ้าเกิดส่วนมาก ก็สิหายากจักหน่อยเกิดตามชายหัว แล้วก็มีคนนำไปขยายพันธุ์บ้าง นะครับเพราะว่า บ่ขายนิยมรับประทานเดี๋ยวนี้ ลักษณะใบพี่น้องนี่ ใบเป็นใบแบบนี้ใบประกอบ3ใบ ครับที่สำคัญล่ะเราก็มีขนปกคลุมอยู่ที่ ใบ ยอดอ่อนและผล นี่ เบิ่งผลของเรา สิมีขนปกคลุมเลยพี่น้อง เป็นใบเดียวนะครับ มีใบย่อย3ใบออกเรียงสลับ ใบย่อยมีลักษณะเป็น รูปขอบขนาน หรือรูปใบหอกพี่น้อง ประมาณนี้ ลักษณะดอกถั่วแระนี่ที่มีหลายสี นะครับดอกออกสีม่วงก็มีพี่น้องเบิ่งเที่ยวให้เบิ่งดอกนี้ ดอกนี้สีเหลือง เป็นพืชที่อยู่ในวงถั่ว นะครับ ไปที่จริงต้นนี้เกิดอยู่ข้างทางแหละพี่น้องแต่ว่าบ่สามารถติดถ่ายได้เพราะว่า เสียงรถ ดัง ดังมาก ผลของถั่วแระก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ ลักษณะผลออกผลเป็นฝัก แบนยาว สีม่วง ปนเขียวก็คือสีแบบนี้ แก่มากก็จะออกสีนี้ นี่พร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้ว พอหมอยาฮากไม้ นำเมล็ดของเรานี่ไปหว่านไว้ตามชายหัว ถึงฤดูกาลต่อมาก็คงจะเกิด นะครับ ลักษณะผลนะครับมีขนปกคลุม แล้วก็ ในหนึ่งผลก็จะมีหลายเมล็ดพี่น้อง4เมล็ด3เมล็ดนี่3 4 5ก็มีประมาณนี้ เมล็ดของเราก็เป็นคล้ายๆเมล็ดทั่วๆไป สรรพคุณทางยาของเราดีพี่น้อง เมล็ดมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงกำลัง ทั้งฝักมีรสมันเฝื่อนเล็กน้อยนะครับมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงร่างกายนะ เมล็ดมี ส่วนช่วย ในการลด คอเลสเตอรอล ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับลดความดันโลหิตด้วยการ ใช้เมล็ดนำมาต้มรับประทาน รากและเมล็ดใช้เป็นยาปรุงเป็นยากินแก้ไข้ถอนพิษ น้ำคั้นจากใบ ใช้ใส่แผล ในปากและหู ต้นและใบมีสรรพคุณเป็นยา ขับลม ลงเบื้องต่ำ ต้นและราก ใบมีสรรพคุณเป็นยาช่วยผายลมและก็อีกอื่นๆอีกหลายสรรพคุณพี่น้อง เพราะว่าเป็นพืชที่ มีประโยชน์มีสรรพคุณทางยาหลายข้อ สมควรแก่การอนุรักษ์พี่น้องนี่คือสมุนไพรถั่วแระ เด้อพี่น้องเด้อ ภาษาอีสานเอิ่นถั่วแห่ นะครับ พี่น้องชอบวิดีโอนี้นะครับ ขอกำลังแรงใจคือเขา ด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe สำหรับผู้ที่ยังไม่ทันกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับสำหรับผู้ ที่กดติดตามแล้วนะครับก็จะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปครับผม คลิปนี้ อำลาพาจากพี่น้องโดยภาพของสมุนไพรถั่วแห่ หรือถั่ว แระนะครับหมอยาใหม่ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้องครับ